น้ำต้นหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพรศักดิ์เล็กครับ ส.สุวรรณรันนะครับ
ครับวันนี้เราชั่งพิกัด100
127 ครับ
เมื่อกี้ชั่งเป็นไงครั้งแรก
ก็ขาดนิดหน่อยครับ
ครับก็สบายๆเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ครับ โอ้คุมสบายๆครับ โลกว่า
โลกว่าก็
2 โลครับ
ซ้อมปกติก็
ประมาณนี้ ใช่ครับ
ผ่านอยู่แล้วไม่ต้องคุมอาหารเลยเนาะ
ใช่ครับสบายๆครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายส.สุวรรณรันครับ
ครูปามุซ้อมมีเยอะไหมช่วงนี้
ก็เยอะครับ
เยอะเลยนะ
เยอะครับ
ก็มีหลักๆใครช่วยบ้างไฟนี้
ก็มีนำพลครับนำพลโรโบคอป
ครับ ก็ตัวใหญ่ๆช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ใช่ใช่ครับ ก็ประมาณ 3 สัปดาห์ครับ
3 สัปดาห์ได้แล้ววันพรุ่งนี้ต้องมาเจอกับ มาดำไม่เคยเจอแน่นอน
ครับ ไม่เคยเจอครับ
แล้วเคยเห็นมาก่อนไหม
ยังครับยัง
วางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเลย
ก็ไฟนี้เตรียมร่างกายมาดีครับ ก็เต็มที่ครับ สู้กันเต็มที่บนเวทีดีกว่าครับ
ครับผมก็อยู่ที่เกมการชกละเพราะเราก็ซ้อมมานานเหมือนกัน
แก้เกมกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
เกือบเดือนเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
นะแล้วล่าสุดชกที่ไหนไว้ครับ
ชกที่นี่แหละครับ ที่มวยดีวิถีไทยครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะน็อกยก 4 ครับ
จำชื่อได้ไหมน็อกใครมา
ชนะเทิดเกียรติครับ
เทิดเกียรติน็อกยังไงวันนั้น
เทิดเกียรติ ด้วยหมัดครับน็อกด้วยหมัด
ด้วยหมัด แล้วพรุ่งนี้ก็มีเหมือนเดิม
พรุ่งนี้ก็ ดูกันบนเวทีดีกว่าครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค
เต็มที่แน่นอน
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
33 ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดบึงกาฬครับ
บึงกาฬนะไปปล่อยกี่กิโลแล้ว
ครับ ปล่อยๆก็ประมาณ 58-59 ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
อะไรนะครับ
มวยอะไรสไตล์
ก็บู๊ดุดันครับ
ครับถ้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สูง 155 ครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ประมาณ 80 กว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับก็ ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้ำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรนะชื่อมวย
ชื่อกุมารดำครับ
ค่าย
สูงกลางหัวฝ่าย
ศูนย์กีฬาหัวฝายนะหรือว่าพุ่มพันธุ์ม่วงเนาะ
ครับ
วันนี้มาชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
127 ปอนด์
เมื่อกี้ได้ลองชั่งครั้งแรกเป็นไง
ได้
ได้เลยเนาะผ่านเลยคุมมากี่กิโลครับน้ำหนักนี้
ครับ ฟูมา2 กิโลแล้วลบ3 กิโล
2-3 กิโล
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมที่ หัวฝ่าย
ครับศูนย์กีฬาหัวฝายนะจังหวัดไหน
จังหวัด
จังหวัดแพร่
แพร่ครับ
<laughs> มีข้อมูลซ้อมเยอะไหม
ซ้อมเยอะครับ
มีใครบ้างเอาหลักๆช่วยกันเนี่ย
มีเพื่อนแล้วก็เพื่อนหลายคน
ครับผมเก็บตัวมารวมๆกี่วันไฟนี้ซ้อมมา
น่าจะเดือนกว่า
เป็นเดือนเลยนะ เรา ได้เคยมาชกที่กรุงเทพยัง
ยังจะมาไฟนี้
เคยมาไฟนี้ไฟแรก
ไฟ
นี่คือไฟแรกเลย ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นครับก็ดีใจดีใจครับที่
เพราะว่า แต่ดีใจเฉยๆเนาะ
ครับดีใจที่ได้มาชก
ก็เลยพอขึ้นรายการก็ซ้อมเต็มที่เลย
ครับ
แล้ว วันนี้ต้องมาพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครเนี่ย
ความสั่นเลยครับ
พรศักดิ์เล็กนะเคยเห็นเทปเคยดูฟอร์มเขายัง
ไปดูครับ
ก็ดูมาแล้วเนาะเขาเป็นมวยอะไรดูมาแล้ว
ดูว่าเป็นมวยหมัดแล้วก็เดินบู๊เนี่ย
อืม ก็สไตล์บู๊เลย
ครับ
แล้วเราสไตล์อะไร
สไตล์ก็บู๊
บู๊เหมือนกันเนาะแล้วล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนเนี่ย
บู๊เลย ล่าสุดชก แพร่ครับชกเมืองในเมืองแพร่
ก็แถวแถวค่ายเนาะ
ใช่
ก็แถวแถวชกแถวภาคเหนือใช่ไหม
ใช่ครับ
ชกมาช่วงหลังนี่ปีเนี้ยเอาปีเนี้ยชกมากี่ไฟต์แล้วปีนี้
ปีนี้ชกมา จำไม่ได้
จำไม่ได้ชนะกี่ไฟต์ประมาณ
ชนะน่าจะเยอะกว่าแพ้
ได้ชนะเยอะกว่าแพ้เนาะแล้วล่าสุดก็ชกแถวแถวค่าย
ใช่ครับ
จำชื่อได้ไหม
ใครอะไร
จำคู่ชกได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ก็ชกอย่างเดียว
ใช่ชกอย่างเดียว
ก็คือตื่นเต้นหรือครั้งแรกเลย
ครับ ครับ
โอเคเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ24ครับ
20 ปีนะเราคนที่ไหนเนี่ย
คนจังหวัดตากครับ
จังหวัดตากนะเราไปปล่อยกี่กิโลครับ
ปอย
แบบกินอิ่มนอนหลับอย่างเงี้ยไปปล่อย 60เท่าไหร่
ถ้า 62
62เลยนะสไตล์บู๊
ครับ
ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
174
เราชกมวยมากี่ไฟต์แล้วทั้งหมดประมาณ
ถ้าโมน่าจะ26ครับ
ครับก็20กว่าไฟต์เนาะฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับ
เอาไงเอาพรุ่งนี้จะทำเต็มที่
ครับวันนี้สถานที่ก็ตั้งใจ
ครับตั้งใจ
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ได้ครับ
นิดหน่อยนะแต่พรุ่งนี้บู๊
ครับ ครับ
ตามสไตล์เลย
ตามสไตล์บู๊เลยครับ
เอ้ยจะหมดแรงหรือเปล่า
ไม่รู้ครับต้องดูกับบนเวทีครับ
ไม่รู้ต้องลองดู โอเคทำหนักครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ครับทางธนาคาร
โอเคขอบคุณครับ